สวัสดีครับ วันนี้ พามาเที่ยวป่านี่ ตรงนี้เป็นที่ ว่างนะครับ ที่ของพ่อตา ก็เลยเอานี่ ต้น ยางนา เอาไม้ยืนต้น มาปลูกนะครับ ก็มียางนา มี มียางนานี่ยางนา นี่ยางนาครับ มี ประดู่นี่ก็ยางนา ยางนา นี่นะครับ ยางนา มีประดู่มั้ง นี่ประดู่ใช่ไหมมั้ง อ่า มีประดู่ มี สักทองนะครับ มีพะยุง อ่า มีต้นพะยุงด้วย นี่ต้นพะยุง อันนี้ ต้นนี้กี่ปีได้แล้ว เมากี่ปีได้ต้นนี้ นี่สาม ประมาณสองสามปีนะครับ พยุงต้นนี้ นี่ดูใบนี่ใบพยุงนะครับ ใบต้นพยุง อ่า ก็มันเป็นที่ที่ว่างนะ นี่ก็พยุงนะครับ เห็นไหมที่ไม้ไผ่ค้ำอยู่นี่ อ่า มันเป็นที่ ว่างๆ ไม่ได้ทำนา เป็นป่า เมื่อก่อนเขาก็ไว้เก็บเห็ดนะครับ ก็เลยลองเอา ต้นไม้มาลองปลูกดูนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเน้นยางนาครับ ยางนา พยุง พยุงนี่ก็โตไวนะ ดูดิ นี่ต้นนี้ก็พยุง นะครับ แล้วก็มีแอบ แอบเอาพยอมมาปลูกไว้ด้วย พยอม เพราะแถวอีสานไม่ค่อยเห็นนะ ส่วนมากจะเจอที่ใต้นะครับ ไม้พยอม ไม้พยอมก็น่าปลูกนะ ถ้าคนเคย อย่างผมผมอยู่ใต้นะ ผมเคยเห็นอยู่แล้วต้นพยอม ต้นพยอมดอกมันจะหอมมากนะครับ ตอน เอ่อ ตอนที่มันเป็นดอกเนี่ย มันจะหอมมากนะ นี่ต้นสักนะครับ อันนี้เพิ่งลงได้น่าจะประมาณ ปีหนึ่งได้มั้งนะ ปีปีกว่าแล้วสัก สักนะครับ อันนี้ อันนี้ชุด ชุด ชุดก่อนนะ ผมเอามาลงสามชุดนะครับ ชุดแรกก็จะเป็นชุด พยุงต้นใหญ่นู่นนะครับ พยุงต้นใหญ่นู่นนะ พยุงต้นนั้นแหละ ตอนนี้ก็สูงแล้วนะ ท่วมหัวแล้วเนี่ย พยุงต้นนี้แหละครับ นี่คือชุดแรกเลย น่าจะสองปีกว่าแล้ว ชุดสองก็จะเป็น ก็จะเป็นสักพวกนี้นะครับ พวกสักพวกยางนานะ ตอนแรกอ่ะ ตอนแรกอ่ะ เอา เอาพยุงมาก่อน เอาพยุง เอาสักนะครับ แต่เอามาลงไว้นู่นเลย ที่ ที่โล่งกลางแดดเลยนะครับ ริมเดนตรงนั้นนะครับ แล้วมันตายครับ พอหน้าร้อนแล้วมันไม่รอดอ่ะมันมันตายเยอะก็เลย รุ่นสองชุดสองก็เลยเอาใหม่ ลองไปปลูกริมป่าดูนะครับนี่ชุดแรกเมื่อก่อนจะปลูกแถวๆนี้นะครับ เห็นไหม มันตายหมดเลยเนี่ยแถวๆเนี้ยตรงข้างข้างหน้านู้นก็เป็นที่ว่างเปล่านะครับไม่ได้ทำอะไร ก็เลย แล้วก็ ตรงหัวสวนมันจะเป็นป่าอยู่ครับมันจะมีป่าอยู่ ชุดสองก็เลยเอายางนามา มาลงริมป่าปรากฏว่าเออมัน มันโตดีนะมันโตไวนะ ปีหนึ่งนี่ ปีหนึ่งนี่โอ้โหเนี่ย ปีหนึ่งยางนาผมเอามาก็สูงประมาณ เดี๋ยวจะไปให้ดูต้น ขนาดทั่วไปนะถ้าขาดขนาดทั่วไปก็ประมาณเอวได้เนี่ยต้นเนี้ย ต้นเนี้ย ต้นเนี้ยสูงประมาณประมาณเอวนะครับนี่คือทั่วไปเลยนะแต่มันจะมีต้นที่โตกว่า โตกว่าเอ่อเพื่อนฝูงอยู่ นะครับประมาณสี่ห้าต้นแหละก็ประมาณอกแล้ว ส่วนพยุงนี่ก็ไวนะอยู่ในป่า พยุงประดูก็ไวครับอยู่ในป่านะ ก็เลยว่าจะค่อยๆขยับออกนะครับ ก็คือความตั้งใจก็คือ จะให้มัน ต้นไม้มันค่อยๆออกไปเรื่อยนะครับเพราะข้างล่างมันเป็นที่ว่างเปล่านะ ก็เลยจะขยายออกไปเรื่อยๆเห็นไหมเห็นเสาที่ผมปักๆอยู่นะครับ อ่ะ มาชมสวนแล้วอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ที่จะมาทำวันนี้ก็คือ จิหลอครับ จิหลอ ขุด จิหลอนะครับหรือ หรือจิ้งหรีดมะ จิ้งหรีดละมะ
พี่โกม
จีโปมเหรอจีโปมก็เป็นภาษาอีสานนะครับนี่ มาดูอุปกรณ์ก่อนนี่นี่นี่ ได้มาแล้วหนึ่งรายการ เห็นไหมเนาะ ไม่ชัดไม่ชัด เอาจับอยู่เฉย แหม นี่นะครับ จิหลอวะ อ่านี่นะครับ ก็อุปกรณ์ก็มีไม่มีอะไรเยอะครับเสียมครับ เสียมแล้วก็ อะไรนะ
ข้อง
ข้อง ข้องนะครับ ข้องนะครับ นี่มันก็จะเป็นไม้ไผ่สานอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีอันนี้ปิด นะครับเอา วิธีการใช้งานก็คือ มันต้องเอาใบไม้ใส่ไปด้วยใช่ไหม ใบไม้นี่ใส่เพื่ออะไร
ใช่ เพื่อไม่ให้มันกัดกัน
อ๋อเพื่อไม่ให้มันกัดกันนะครับเอาใบไม้ใส่ไปในข้องด้วย อา
จะใส่วิ่ธีใส่ให้ดู
อ่าใส่เข้าไปในข้อง อืมแล้วก็ ปิดใช่ไหม
ใช่
เอาไอ้นี่มันปิดใช่ไหม
อืมเขาเรียกงา
งามัน อ่า เอางามันปิดเวลาเราขุด
ก็ใส่
เวลาเราขุดได้ก็ใส่เข้าไปครับ มันก็จะมุดลงไปในอยู่ในรูนี้อ่า มาเดี๋ยวพาไปดู
ไปหารูกัน
ขุย ขุยจิหลอ ไหนเมา
นี่
นะ
เสียมปัก
โอ้ นี่นะครับ เห็นไหม เห็นรูรูนี่ไหม
คนมาขุด
นี่รู <laughs> ก็คือ ชาวบ้านเขามาขุดนะครับ
มีชาวบ้านมาขุด
นี่ นี่คือรู ที่รอเห็นไหมโอ้โอ้โอ้
ชี้พี่เขาดูดิ
นี่ นี่นี่นี่มันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือ ขุยของ จิรอนะครับ อ่ะ อันดับแรกเนี่ยเราขุดลงไปเนี่ย มันจะเจอโพรงก่อนนะครับ เอา เดี๋ยวให้ ผู้ชำนาญการสาธิตครับวิธีการขุด อ่า
แรกก็หารูมันก่อน
รูเห็นไหมเห็นขุยมาแล้ว เห็นขุยมาแล้วทีนี้เราก็ต้องหารูข้างใต้มันนะครับ นี่ อ่า นี่นะครับ มันจะเป็นนี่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 เจอแล้วเห็นไหม มองเห็นไหมเนาะ อ่า นี่แหละ เจอนี่แหละรูมันนะครับ มันจะมี ใบไม้อยู่ดีดูดิ นี่ไม่ได้แหย่เข้าไปนะ นี่นี่นี่เห็นไหม นี่คืออาหารของมันนะครับ นี่ คือถ้ามีตัวเนี่ย มีตัว จีหล่ออยู่เนี่ย มันจะมี นี่แหละ มันเอาหญ้าไป ไปไว้ข้างในรูมันนะครับ นี่มีอีกนะ นี่ นี่ขึ้นมาจากรูเลยนะเนี่ย ไม่ได้แหย่เข้าไปนะครับ อ่ะ ขุดต่อ มัน มันไม่ได้ลึกมากครับ ไม่ได้ลึกมากเลย อ่า นี่นะครับ บางตัวนี่ลงไปแค่นิดเดียวก็เจอแล้ว นี่นะครับ เห็นไหม เห็นรูไหม เดี๋ยวต้องหารูที่มัน หัน หันตูดให้เดดหน่อย รูอย่างนี้มันหัน ไอ้นี่ให้เดดมันถ่ายวิดีโอไม่เห็น มันมองไม่เห็น เดี๋ยวผมจะ
ไปถ่ายตรงกลางแจ้ง
อ่า นี่นะครับ วิธีการขุดโดยผู้ชำนาญการนะครับ ขุดจิรอ วันหนึ่งก็เกือบร้อยนะครับ ส่วนตัวผมเองนั้นไม่เคย ไม่เคยถึงห้าสิบ สักที
อุ้ยลึกแท้
<laughs> ผู้ชำนาญการบอกว่ามันลึกแท้ ไม่ใช่ตายด้วย ไหนอะ ไหนอะ
นั่นน่ะเจอแล้วอ่ะ
ไหน
นั่นน่ะ
โอ้ นั่นไง
อ่ะ
เจอตัวมันแล้ว ไม่เห็นหรอก เอาขึ้นมาก่อน เดี๋ยวค่อยไปหารูใหม่ นี่ ก็ประมาณความลึกก็ประมาณศอกหนึ่ง เห็นไหมครับ นี่ ตัวจีรอ นี่ นี่คือจีรอนะครับ
ดูข้างหลังตัวผู้ตัวี่เมีย
น คือจีรอ เอ่อ ตัวผู้กับตัวเมียให้ดูที่ปีกนะครับ เห็นไหม ตัวนี้ปีกมันหยักๆนะ ก็คือตัวผู้ อ่า ถ้าตัวเมียปีกมันจะเรียบๆ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเอามาเทียบให้ชมนะครับ อ่า บรรจุลงไปในของ
นี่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 
เออโอเค ครับผม เดี๋ยวจะพาดูรูถัดไปอ่ะ ดูดิ มันหัน มันหันตูดให้เดดหรือเปล่า ไหน เออ เอางี้แหละ ฮะ รูไปทางไหน
ไม่ใช่
รูไปทางนี้เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย
อ๋อ ผิดนะครับผิดพลาด ไม่ใช่
นี่
ไม่ใช่รูจะรอนี่ไงเมาส์นี่
หืม
นี่
นี่
นี่ไง
พี่ก็ดูเออเดี๋ยวให้ดู
นี่ไง
นี่นี่ตรงนี้ก็มีนี่
นี่ไงโอ้ย
มีโชดนี่
ย้อนแสงนี่นะครับเห็นไหม
นี่
แสดงว่ามันมีตัวอยู่นะถ้ามันปิดอยู่รูอย่างเงี้ย เนี่ย โอ้ไม่เห็นอันนี้ขุดอันนี้ดิ ลองดูดิมันรูไปทางไหน อ่า
นี่รูไปทางนี้
วันก่อน
นี่
เออขุดดิ วันก่อนได้ ได้ไป สองคนรวมกันก็ประมาณร้อยร้อยสี่สิบตัว นะครับโดยประมาณ
ขุดไปที่นี่
นี่ อ่า ถ้าเป็น ถ้าเป็นแถวนี้เขาก็จะเอาไป คั่วเกลือครับ โอ้มันย้อนแสงมันไม่ได้
ต้องไปไหนอ่ะ
นั่งบังแสงอ่ะหรือมันไปหรือว่ารูมันไปทางทิศเดียวกันหมดวะ
ไม่
โอเคครับผม เดี๋ยวจะมา เดี๋ยวถ้าได้ ตัวผู้กับตัวเมียแล้วเดี๋ยวจะมาเทียบให้ ให้ชมนะครับ ได้โอกาสมาชม สวน มาดูสวน ต้นไม้ด้วยนะครับที่ปลูกไว้นะครับ ครับผม นี่ให้ดูนะครับ ตัวผู้กับตัวเมียเห็นไหมดูที่ปีกมันเห็นไหมมันจะต่างกันนะครับ ปีก อ่าปีกลายลายปีกยับยับนี่คือตัวผู้ใช่ไหม
ใช่
อ่าส่วนปีกเรียบๆอย่างเงี้ยตัวเมียนะครับ ซึ่งเนี่ยแหละ ที่ท้องตัวเมียป่องๆอย่างเงี้ยคือใกล้จะถึงฤดูวางไข่แล้วนะครับ คือจิหล่อหรือจิ้งหรีดตัวเนี้ย พอเขาวางไข่แล้วเขาก็จะตายนะครับ อ่าช่วงนี้ก็คือใกล้และใกล้จะวางไข่แล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูการขุดจิหล่อนะครับ
ผสมพันธุ์
อ่ามามากินกันนะครับ อ่าเป็นช่วงที่ผสมพันธุ์แล้ว นี่นะครับข้อแตกต่างระหว่างตัวผู้ตัวเมียนะครับ รูไหน เอารูไหนที่มัน
นี่ ตัวนี้ก็ได้นี่
โอ้มันเยอะแยะ นี่ดูนี่ดูนี่มันจะได้ไม่มีแดด
อันนี้ก็ขุย อันนี้ก็ขุย อันนี้ใช่หมดเลย อืม นี่
มาจะขุดให้ดู
นี่ก็ใช่นี่
ใช่เหรอ
นี่นี่ก็ใช่
เออขุดตรงนี้แล้วกันเอา นี่ จะมาขุดให้ดู ตอนแรกเราก็ เจาะลงไปก่อนนี่เห็นไหม มันจะมีดินสีต่างกันอยู่
อ่า
เห็นไหม เห็นไหมดินสีต่างกันเนี่ยอันนี้คือรูมัน เราก็ตามไปครับ ตามไปนี่เห็นไหมเจอแล้ว รูมัน รูมัน ถ้า ถ้ามีตัวเนี่ยเห็นไหม ถ้ามีตัวเนี่ยมันจะมี เอ่อ หญ้าอยู่นะครับ ขุดไปตอนแรกเนี่ยมันจะเจอรูใหญ่ก่อน รูใหญ่แล้วมันก็จะมีสองทางนะมีรูอ่ะมีรูมีรูขึ้นบน เป็นรู
อากาศ
รูอากาศมัน หรือว่ารู รูตื้นอ่ะอีกรูหนึ่งกับรูลึกนะครับรูลงล่าง เราก็ขุดรูลงล่างนะเราก็ขุดรูลงล่างไป ขุดไปเจอ ขุดลงไปครับ ก็อยู่ที่แต่ละพื้นที่นะ บางที่ก็ลึกนะครับ พอขุดพอขุดลงไปแล้วเนี่ย ขุดลงไปแล้วเนี่ยมันก็จะเจอถ้าใกล้จะถึงตัวมันแล้วเนี่ยรูมันก็จะกว้างขึ้นครับ นะเห็นไหมถึงตัวแล้วก็คือ เราจะเราจะรู้ได้ไงว่าจะถึงตัวมันแล้วก็คือรูมันจะกว้างครับ รูมันจะกว้างขึ้น เราจะเจอรูใหญ่ก่อนนะครับขุดไปตอนแรกๆเลยเนี่ยใกล้ๆเนี่ยสักระยะสักประมาณ คืบหนึ่งเนี่ย เราจะเจอรูใหญ่ของมันก่อนเป็นรูสะสมอาหารนะเขาจะเอา เอ่ออาหารของเขามานะครับ อาหารของเขาอะเอาไปไว้ นี่อันนี้ก็ตัวเมียนะครับเห็นไหมปีกมันจะเรียบๆอ้วนทุบเลยครับ
อ้วนตุบเลย
อ่ะเดี๋ยวจะขุดอีกรูหนึ่งตรงนี้อ่ะ จะดูนะครับ อืมนี่นะครับ นี่ก็เห็นไหมก็อย่างที่บอกนะครับดินมันจะคนละสีกันก็ตามไปนะครับ นี่เจอรูมันเห็นไหม นี่รูมันอยู่ฝั่งนี้ครับ เห็นไหมเนาะ
กว้าง
นี่ เดี๋ยวก่อนนะ ย่ามเยอะหน่อย นะครับ เดี๋ยวจะขุดให้ชม กว้างๆก่อน กว้างๆก่อน
กว้างมันจะได้
อ่านี่ ไหนเนี่ยมอง ฮะ <laughs> เดี๋ยวขุดไปขุดมารูหาย เอาหายจริงเลย สงสัยกลับหลัง เลยยังไง เอ้า หายเว้ย เดี๋ยว ขออนุญาตหารูก่อนนี่เจอแล้ว
ไหน
นี่ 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 <laughs> บางครั้งมันจะอยู่ตรงกันข้ามกันนะกับรูที่ เอ่อ รูสะสมอาหารมันอะ ตอนแรกเนี่ยเราเราขุดไปลงไปช่วงแรกเนี่ยจะเจอเลยนะครับ รูสะสมอาหารมัน นะครับแล้วก็จะเป็นรูเล็กๆนะครับรูเล็กๆเท่าเท่าตัวมันแหละแต่พอใกล้จะถึงตัวมันแล้วอ่ะรูมันจะใหญ่ขึ้น เราจะสังเกตได้เลย ลึกครับผม รูนี้ ก็หญ้าอันนี้แหละครับที่เขาเอาลงไปกินก็คือหญ้าอันนี้แหละ เขาเรียกหญ้าอะไรมั่ง
ไม่รู้
นี่ไง ถึงแล้ว ถึงตัวแล้วครับ อันนี้ไม่ถือว่าลึกนะ โอ้โห บางตัวนี่ลึกนี่โอ้ย ลึกจริงครับ อันนี้ยังไม่ลึกเท่าไหร่ เห็นไหมเนาะ ย้อนแสงวะ นี่ดิ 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 นี่ไง
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ครับ ตัวผู้ตัวเล็ก
ขุดต่อ
อ่ะ
ดูเยอะแยะนี่ไงนี่ไง
ไหน
นี่
ไหน อันนี้
นี่ก็ได้อันนี้ก็ได้
อุ้ยสองรูใกล้กัน อ่านี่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 เห็นไหม เฮ้ตอนช่วงแรกรูมันจะใหญ่นะครับ นี่นิ้วโป้งผมเข้าไปได้เลยนะแต่ขุดขุดต่อไปสักหน่อยนี่นี่เห็นไหมรูใหญ่แล้วนี่ยิ่งยิ่งใหญ่กว่าอีกนี่นี่สามนิ้วเลย เห็นไหมครับเห็นไหมเนาะ เห็นไหม
เห็นเห็น
อ่าช่วงแรกมันจะรูใหญ่นี่เห็นไหมครับทีนี้มันจะมีสองรูเห็นไหม เนี่ยรูรูขึ้นนี่นะครับถ้าดูเนี่ยรูรูนี่รูหนึ่งนะครับ
ขุดออกหน่อยขุดออกกว้างๆ
แล้วก็รูรูลงล่างนะครับ
อืม
นี่นี่เห็นไหม มันจะพอเข้าไปมันจะเป็นสองรูอย่างนี้นะมันมีสองทางนี้นะขึ้นบนกับลงล่างนี้นะ ให้เราขุดรูลงล่างนะครับ แล้วขุดรูลงล่างไปนะครับ ขุดรูลงล่างไปเห็นไหมรูมันจะเล็กลงแล้ว รูมันจะเล็กลง แต่พอใกล้ถึงตัวมันรูมันจะใหญ่ขึ้นครับ นี่เห็นไหมนี่รูมันเริ่มใหญ่แล้ว
กว้างๆดิ
รูมันเริ่มใหญ่แล้ว
อีกรูนึงเลย
อ่าเดี๋ยวครับอีกรูนะ รูมันเริ่มใหญ่แล้ว แสดงว่าใกล้ถึงตัวมันแล้วจังหวะนี้เราต้องระวังนะครับเพราะว่า เอ่อ จิ้งหรีดอะมัน <laughs> มันโดนเสียมนิดเดียวมันก็ ขาดสองท่อนได้แล้วนะ จังหวะพอเราเจอรูรูกว้างปั๊บเนี่ยเราต้อง ค่อยๆแล้วเบาๆมือแล้วครับ ยังไม่ถึงขุดอีก อ่า อันนี้เราก็ต้อง เบาๆมือแล้วนะครับ เพราะเดี๋ยวจะไปโดนตัวมัน นี่ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาเลยนะครับนี่ตัวเมียครับ โอเคครับมันมีตรงนี้อีกรูหนึ่งนะ